อ่ะมามากันที่ข่าวแรกของเราในวันนี้
ครับผมมาเรื่องอะไร
นะครับ คือวันนี้เนี่ยผมก็ไปแถวทองหล่อเอกมัย
อืม
ขากลับมาปุ๊บผมเฮ้ยผมอยากจะรู้ซิว่าการออดิชั่นที่ House อาร์ ซี เอ เนี่ยมันคึกคักขนาดไหน
อืม
ก็เลยขับรถเนี่ยวนกลับเข้ามาใน อาร์ ซี เอเข้าไปดูว่าโอ้ก็รถจอดเยอะเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยมีการถ่ายทำผมว่าเขามีการถ่ายโฆษณาถ่ายละครคือสองฟากเลยอะนะครับฉะนั้นเรามีบรรยากาศนะครับการออดิชั่นวันนี้มาฝากกันครับ
เป็นไงให้ปอ ครับ อ๋อ
นี่เลยนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการออดิชั่นปฏิบัติการล่าฝัน True เอ เอฟ สิบสอง ภาคกลางที่ House อาร์ ซี เอ นะครับหลังจากที่คณะกรรมการต่างพากันคัดแล้วคัดอีกเพื่อต้องการผู้สมัครที่มีคุณสมบัติเสียงร้องและที่มีบุคลิกโดนใจนะครับเป็นตัวแทนของภาคกลางเข้าสู่รอบ Final Audition ร่วมกันเวิร์กช็อปนะครับพร้อมกับตัวแทนแต่ละภาคในวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤษภาคมที่สยามกลการนะครับซึ่งวันนี้ครับถือว่าเป็นการคัดเลือกรอบเปียโนนะครับมีผู้เข้ารอบจากวันที่ แปด และ เก้า พฤษภาคมทั้งหมดเนี่ยสามสิบเจ็ด คนด้วยกันครับ
โดยบรรยากาศนะครับในช่วงบ่ายก็เป็นไปอย่างคึกคักกว่าผู้สมัครที่มีฝันเนี่ยก็ต่างพาทำกันบ้านมาเตรียมเพลงมาท้าทายและก็เพลงที่ตนเองเนี่ยถนัดมาโชว์ครับเรียกได้ว่านะครับให้กรรมการเนี่ยได้เห็นความสามารถกันให้เต็มที่เลยครับ
หัวใจ ไม่เคยจะอยู่ กับคนที่ควรรักกัน หัวใจ ไม่เคยจะอยู่กับคนนี้ที่เคียงข้างฉัน มันอยู่กับเธอ นั้นทั้งหมดใจ แต่ก็ไม่รู้ ทำอย่างไร กับรักที่มันไม่ควรเกิดตัดใจลืมเธอซะเถอะ ก็ทำไม่ได้
ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอนใจมันนอนแน่แพ้ความรักรู้รักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใครจะบอกได้ว่าเราควรหยุดพักหรือไปต่ออย่าท้อถ้าเธอทำดีที่สุดแล้วคงมีสักวันที่ความรักนั้นจะเป็นของเธอ No, no, no.
พร้อมมากค่ะ ก็เตรียมมาตั้งแต่วันที่แปดก็คือ เป็นเพลงที่แบบว่าเราค่อนข้างที่จะถนัดในแนวเพลงเราอยู่แล้ว ก็คาดหวังค่ะ ก็อยากติดเข้าไปรอบลึกๆเลย อยากขึ้นไปร้องเพลงบนเวที
ถ้าคาดหวังไว้ ผมว่าจริงๆ ผมมาตกรอบตั้งแต่วันที่วันแรกที่เข้ามาแล้ว แต่ก็ ก็ดีใจครับมาถึงตรงนี้ก็ทำให้เต็มที่ครับผม
เราต้องเอาคนที่เก่งที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นะครับในเรื่องการร้องเรื่องการแสดงออกเรื่องอะไรต่ออะไรแล้วก็มีบุคลิกภาพที่โดดเด่นนะฮะแล้วก็เมื่อเวลาเขาไปอยู่เป็นสิบสองคนในรายการเขาต้องเป็นที่รักของประชาชนอะ หรือเป็นที่น่าสนใจ
ของเจี๊ยบเน้นเสน่ห์ค่ะ เจี๊ยบว่าเรื่องอื่นๆมันฝึกได้ inner กับเสน่ห์มันเป็นเรื่องที่เป็นเหมือนติดตัวกันมา ซึ่งแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน บางคน inner ดีก็จะมี appeal ที่ดี ก็ทำให้คนรักคนเอ็นดูทำอะไรมันก็ดูน่ารักไปหมด แล้วความเป็นธรรมชาติซึ่งเจี๊ยบต้องการสูงมาก เพราะว่าศิลปินที่คล้ายคนนั้นคล้ายคนนี้คล้ายคนนั้นเราไม่เอาแล้วเนาะอืมเราต้องการธรรมชาติที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็สดแล้วก็พร้อมที่จะนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นสินค้าตัวใหม่ได้ที่น่าสนใจได้ค่ะ
สำหรับคนที่เข้ารอบนะครับมันก็ยังไม่ได้แปลว่าคุณประสบความสำเร็จนะหรือต่อให้คุณไปเป็นสิบสองคนในซีซั่นนี้ก็ยังไม่ได้แปลว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วเพียงแต่ว่าคุณคุณได้ก้าวไปเป็นขั้นๆไปส่วนคนที่ไม่ได้เข้าไม่ว่าจะตกรอบไหนก็ตามนะครับก็ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวแต่แปลว่าเวลาของคุณมันอาจจะยังมาไม่ถึงหรือว่าเส้นทางของคุณมันอาจจะไม่ใช่เส้นทางนี้นะครับก็จงเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นว่าทุกคนมีดีนะครับ
ครับเดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะได้รู้แล้วแหละว่าใครจะได้มาเป็นตัวแทนภาคกลาง
คืออย่างที่บอกอะคือรอบเปียโนเนี่ยเข้ารอบทั้งหมดเนี่ยสามสิบเจ็ดคน
ครับ
นะครับวันนี้คืนนี้อย่างที่น้องพัดบอกน่าจะรู้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้
อืม
เพราะเมื่อวานเนี่ยคุณก็ไปไปถ่าย
ครับ เก็บภาพบรรยากาศมา
ถ่ายบรรยากาศเป็นไงบ้างฮะเมื่อวานนี้
ใช่ ดีนะคือแบบว่า
เออ
คือคือได้ไปปุ๊บแล้วก็แบบโอ้โหน้องๆเยอะมากบางคนถือกีตาร์มาแล้วบางคนเขาก็ไม่ตอนแรกคือเขายังไม่รู้จักกัน
เออ ใช่ เออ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 
มาถึงปุ๊บก็มานั่งด้วยกันปุ๊บสุดท้ายมาซ้อมเพลงด้วยกัน
คือก็เริ่มมีมิตรภาพดีๆ
ก็น่ารักอ่ะ ใช่
คือผมอะก็ไปทำมาตลอดเนี่ยกี่ปีอะหกเจ็ดปีเนี่ย
อืม เกินแล้วมั้งพี่
ไม่แล้วมามาช่วงหลังเนี่ยก็มีแบบรุ่นน้องที่เข้ามาก็แย่งงานไปหมดเลยก็เลยไม่ได้ทำ
อ่า อ๋อ โอ้ยปองงานข้างนอกเยอะอยู่แล้วใช่ใช่
ไปมาใช่ไหมเมื่อวานไปมาใช่ไหม อ๋อ
ให้น้องบ้าง นะครับงานให้ปอเยอะแล้ว